สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับช่อง ออสการ์ DIY นะครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งนะครับ บัวพื้นนะครับ บ้านผมเป็นบ้านที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ คือทำไปเรื่อยๆนะครับ มีงบเราก็ทำไปนะครับ บัวพื้นวันนี้ผมเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ เพื่อจะได้ตัดกับบ้านสีขาวนะครับ เครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีปืนยิงซิลิโคนนะครับ แล้วก็ลูกหมู 4 นิ้วนะครับ แล้วก็กาวตะปูนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดตรงพื้นที่เราจะติดตั้งซะก่อนนะครับ ทำการลองนะครับ ผมก็จะเอาตัวคิ้วบัวนะครับ เอามาทาบกับพื้นที่จริงเลยนะครับ อันนี้พอดีไม่ได้ตัดนะครับ ก็จะทำการยิงกาวตะปูนะครับ ตรงมุมตรงนี้นะครับ ผมจะบาก 45 องศานะครับ เพื่อให้เชื่อมต่อกับคิ้วบัวแผ่นต่อไปนะครับ ตรงที่ถ่ายเอาใหม่ติดตรงนี้นะครับ ตรงที่ตัดออกตรงเนี้ย มันจะเป็นพลาสติกติดออกมาแล้วก็หักออกมาได้เลยนะครับ โอเค เราก็ทำการยิงกาวตะปูนะครับ ลงไปบนชิ้นคิ้วบัวนะครับ เอาใหม่ได้ไหมการยิงกาวตะปูนะครับ ลงไปบนคิ้วบัวนะครับ ยิงให้สุดเส้นเลยนะครับ ผมจะยิงเป็นเส้นยาวนะครับ การยิงเป็นเส้นยาวสองเส้นนะครับ ยิงกาวตะปูเสร็จนะครับ เราก็จะมาติดชิ้นงานนะครับ กดลงไปเลยครับ กดลงไปให้แน่น กาวตะปูประสิทธิภาพสูง ติดปุ๊บแน่นปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ ทำเองง่ายๆนะครับ วิธีของผมอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ช่างตัวจริงนะครับ ช่างตัวจริงเขาอาจจะมีวิธีการทำวิธีการอื่นนะครับ แต่ผมเอาง่ายนะครับ ใช้กาวนะครับ กาวตะปูยิงยิงยิงนะครับ แล้วก็ดัด แล้วก็กดเข้าตามโค้งนะครับ ง่ายๆครับ หลายๆมุมครับ มันจะยากตรงเข้ามุมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ